สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Companion นะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องราวของหญิงแกร่งที่เปลี่ยนแปลงโลกของเทคโนโลยีด้านสุขภาพ โดยเป็นคนที่เรียกว่าเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น CEO เธอชื่อว่า Judy Faulkner นะครับ บริษัทชื่อว่า Epic System นะครับ โดยเป็นผู้ครองตำแหน่งในเรื่องของระบบบันทึกข้อมูลสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ หรือเรียกว่า EHR ที่ย่อมาจาก Electronic Health Record นะครับ เรามาฟังกันว่าเธอมีเส้นทางเดินยังไงนะครับ จากห้องใต้ดินสู่การครอบครองอุตสาหกรรม ด้านสุขภาพดิจิทัลนะครับ จุดเริ่มต้นของ Epic System นะครับ โดยเริ่มต้นในปี 1979 คุณจูดี้นะครับได้ก่อตั้งขึ้นมาโดยทำให้เธอทำงานจากห้องใต้ดินอพาร์ตเมนต์เล็กๆในเมืองแมดิสันรัฐวิสคอนซิน ด้วยเงินลงทุนเพียง 70,000 ดอลลาร์ ใครจะคิดล่ะครับว่าบริษัทเล็กๆนี้จะเริ่มต้นในห้องใต้ดินเท่านั้น จะกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสุขภาพที่เรียกว่ามีอิทธิพลมากที่สุดในโลก จนตอนนี้นะครับ ปัจจุบัน Epic System ดูแลข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วยมากกว่า 325 ล้านคนทั่วโลกเลย เป็นผู้นำในด้านตลาด EHR ที่ครอบครองส่วนแบ่งการตลาดกว่า 50% ของเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในสหรัฐ แล้วสไตล์การบริหารที่ไม่เหมือนใครของ Judy Faulkner เป็นยังไงนะครับ ก็คือคุณจูดี้ไม่ใช่เป็นแค่ CEO ธรรมดา ตัวเธอมีสไตล์การบริหารที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ Epic ไม่เหมือนใคร อย่างการปฏิเสธการระดมทุนจากภายนอก โดยเธอเลือกที่จะรักษาความเขาเรียกว่าอิสระของบริษัท ปฏิเสธการขายกิจการหรือกระทั่งการนำหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์ โดยเธอตั้งเป้าว่าต้องการให้ Epic นั้นคงไว้ซึ่งความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรม ไม่ใช่เพียงแต่การทำกำไรให้กับผู้ถือหุ้นอย่างเดียว โอ้ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แล้วมาดูเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรที่เรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นกันนะครับ โดยตัวเธอเองยังให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมองค์กรที่เรียกว่าไม่เหมือนใคร โดยในสำนักงานของ Epic นะครับมีการออกแบบที่น่าทึ่งและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ สำนักงานใหญ่ของเธอนะครับตั้งอยู่ในเมืองเวโรนารัฐวิสคอนซินและถูกออกแบบให้เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ พนักงานของ Epic ทำงานในบรรยากาศสบายๆนะครับไม่ต้องใส่สูทหรือผูกไทเลย แล้วก็เน้นไปที่ทำงานเป็นทีมและมีความสุขในการทำงาน มากไปกว่านี้นะครับเธอยังมองการไกลจนถึงเรื่องของอนาคตด้วยการวางแผนสืบทอดกิจการผ่านการสร้าง Trust นะครับเพื่อรักษาความเป็นอิสระของ Epic โดยเธอมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้บริษัทถูกซื้อกิจการและต้องการให้การควบคุมอยู่ภายในครอบครัวและพนักงานอย่างระยะยาวด้วย นอกจากนี้ตัว Judy Faulkner นะครับยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่เรียกว่า Giving Pledge นะครับที่ริเริ่มโดย Bill Gates แล้วก็ Warren Buffett โดยมีเป้าหมายในการชักชวนมหาเศรษฐีทั่วโลกให้มาบริจาคทรัพย์สินอย่างน้อย 50% ของพวกเขาเพื่อการกุศล และทางจูดี้เองนะครับก็ได้ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการตอบแทนสังคม และก็สร้างโลกที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวของ Judy Faulkner ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นว่าการรักษาความเป็นอิสระการมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรม และการให้ความสำคัญกับทีมงานนะครับสามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ เธอไม่เพียงแต่จะเป็นผู้นำทางธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่ยังเป็นแบบอย่างในการใช้ความสำเร็จเพื่อสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมด้วย แล้วคุณล่ะครับคิดว่าอะไรคือกุญแจสู่ความสำเร็จของ Judy Faulkner การเลือกที่จะไม่ทำ IPO และรักษาความเป็นอิสระนี้ช่วยให้ Epic ก้าวหน้าได้อย่างไร เรามาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ แล้วก็พบใหม่ในตอนหน้าของ The Companion กันครับ ขอบคุณครับ